สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือสวนไผ่บงหวาน อันนี้จะพยายามรวมไผ่หวานหวานหลายชนิดมาอยู่ด้วยกันนะคะ คือจะเน้นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งแล้วก็จะเป็นพืชสวนผสมนะ นี่ มันเป็นดินถมใหม่ ก็ปลูกตะไคร้ปลูกอะไรไว้หลายๆอย่าง ปลูกไว้กินนะคะ ปลูกไว้เถอะ เดี๋ยวก็มีกินเอง ปลูกข่า อันนี้ขาตัดจนสั้น ออกหน่อแล้วนะ รู้สึกว่าออกเร็ว อันนี้ยาว เอามาปลูกทีหลังตัวนี้ เนี่ย ก็ปลูกไว้หลายอย่าง เป็นดินใหม่ ก็ค่อยๆดูแลดินไปนะ เดี๋ยวพาผู้ชมชม จะพยายามทำเป็นสวนผสม ช่วงแรกๆในปีแรก ปีที่1 ปีที่2 ปีที่3 ก็จะได้กินพวกนี้ แต่ถ้าพวกนี้โตขึ้นมานะคะ ต้นไผ่โตขึ้นมา อนาคตข้างหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูว่าแม่ใหญ่จะให้เป็นอะไรนะ ก็รอติดตามดู คือทำวันละเล็กละน้อยไปนะคะ เดี๋ยวก็จะมีอะไรขึ้นมากินในสวนเราเองนะคะ นี่ ก็ปลูกข่าสลับ ข่านี่แม่ใหญ่หวังว่าจะกินปีที่1 ปีที่2 ปีที่3 ก็จะค่อยๆยุบไปนะคะ อันที่เห็นกลมๆนั้นเป็นมังคุดที่เขาทิ้งแล้วก็เราเอามาเก็บมาใส่ใบตะไคร้เอามาคลุมดิน นี่ปลูกตะไคร้ ปลูกข่าสลับกันไปนะคะ นี้ดูแล้วน่าจะติดแล้วนะคะ ใบออก เนี่ย เดี๋ยวให้ดูกว้างๆ เพราะว่ามันยังเป็นดินใหม่ที่ขุดวงกลมๆเอาไว้เห็นไหมคะ วงกลม ก็กันปุ๋ยหมักที่เอามาลงไว้ เวลาฝนตกปุ๋ยหมักจะได้ไม่ไหลออกไปข้างนอกนะคะ รวมๆกันเอาไว้ เพราะว่าจะเน้นเลี้ยงกอไผ่นะคะ กอไผ่เป็นไม้ที่ยั่งยืน แม่ใหญ่ปลูกเอาไว้กินอนาคตแล้วก็วันข้างหน้านะคะ นี่มีแต่กอไผ่ทั้งนั้น แต่ให้รู้ภาพรวมๆนะคะ อันนี้เพิ่งปลูกปีแรกต้นฝนของปี 2568 นะคะ นี่ พื้นที่2งานเองนะคะ ก็พาชม อันนี้เศษไม้ที่มันเหลือเราก็เอามากองๆไว้เผื่อได้ประโยชน์ ข้างบนนั้นก็จะเป็นค้าง ทำร้านเผื่อได้ปลูกอะไรในหน้าแล้งก็รอผสมดินปลูก ทำดินไว้ก่อนเห็นไหมจะทำกลมๆเอาไว้ เพื่อป้องกันน้ำหมักที่เราเอามาโรยรดใส่นะคะ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรนะคะ เนี่ย แต่วันนี้ที่มี ที่มีที่จะเอามาใส่วันนี้นะ ก็จะเป็นเดี๋ยวไปดูกันแม่ใหญ่จะพาไปดู เนี่ยเมื่อวานแม่ใหญ่ได้มานะคะ ไปได้เห็ดมานี่เมื่อคืนมันค่ำแล้ว วันนี้ก็เลยจะเอามา คั้น น้ำ มาคั้นน้ำเนี่ยมันเป็นเห็ดปวก ก็เลยเอาน้ำใส่เมื่อคืนเอาแต่ดอกขาเอาไปกินแล้วเนี่ย ขาเอาไปกินแล้ว เดี๋ยวแม่ใหญ่จะขอคั้นแบบนี้นะคะเนี่ย แต่ถ้าจะให้ดีแม่ใหญ่ก็จะอันนี้ให้ คั้น เดี๋ยวทำให้ดูนะคะเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวแม่ใหญ่ขอใส่ถุงมือก่อนเดี๋ยวทำคลิปให้ดูแบบรัวๆเลยนะไม่ต้องตัดต่อ โอ้ถ้าใส่ถุงแบบเนี้ยมันคือมือมัน <laughs> มันเปื้อนน้ำมันโดนน้ำแล้วมันจะใส่ถุงยากสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาขอคั้นนะคะทำไมถึงเอานี้คั้นเพราะว่ามันจะคั้นง่าย ถ้าคั้นในน้ำแล้ว มันหลงเหลงนะถ้าคั้นในน้ำแบบเนี้ย ขามันเอาไปกินหมดแล้วเมื่อคืนเอาไปแกงไปทำกับข้าว เมื่อคืนแม่ใหญ่แกงใส่อะไรรู้ไหม แกงใส่ หวายอร่อยดีหวายก็ตัดจากในสวนเนี่ยก็คั้นอันเนี้ย มันจะคั้นง่าย เศษเล็กเศษน้อยเพราะว่าไม่มีเครื่องปั่นถ้ามีเครื่องปั่นก็จะดีที่สุดมันจะ แหลกเร็วก็มาคั้นอันนี้เอาใส่น้ำ ไหนมันรอด เล็กๆเดี๋ยวมันก็รอดลงไปข้างล่าง คั้นไปเรื่อยๆ จนมันเละ นะคะ คั้นจนเละเลยนะคะ บางอันมันก็จะลอดลงไปข้างล่าง แม่ใหญ่ก็ไม่ค่อยได้คั้นเละมาก เอาเท่าที่ได้ขนาดนี้ก็เอาไปฝังลงในดินราดรถได้แล้วนะคะเนี่ย ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นไปเลยไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเห็ดเยอะจริงๆเราก็ฝังลงไปในดินเลย แต่นี่มันน้อย แม่ใหญ่ก็จะเริ่มต้นทำตั้งแต่ตอนแรกๆนี่แหละ ไป ทำไปเรื่อยๆมีเห็ดเชื้อเห็ดก็เอามาลง มีดอกเห็ดแก่ๆเก่าๆก็จะมาฝังลง แม่ใหญ่ก็จะเอาเท่านี้นะ เท่านี้เลย เอาออก ก็จะเคาะๆออกก็วางไว้เนี่ย เสร็จแล้วแม่ใหญ่ก็จะตัก ราดรดลงไปเลย เนี่ย ราดลงไปเลย ว่าจะเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งอะไรให้ น่า ก็จะลดกอใหม่ต่อไปนะคะ ประมาณนี้แหละ จะฝังก็ได้ จะลดก็ได้ ราดลงไปเลย ตักเลย เสร็จแล้ว